จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า จ้ามื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้มากินข้าวง่ายเด้อจ้ามาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ ตำปลาแดกมาจ้า ตำปลาแดกตอนกับบักทั่วแห่บ้านเฮานี่จ้า บักทั่วแห่บักสมหม้อแล้วก็ ปิ้งดอกผักขั้นจองแม่จ้าพ่อแม่พี่น้อง มาจ้าบักทั่วแห่ยำโปะโปะจ้านี่ กับบักสมหม้อกินกับตำปลาแดกแม่จ้านี่มาเด้อจ้ามาเด้อ เล็กน้อยกับปั้นกินแล้วจ้า เดี๋ยวแต่แม่บ้านนี่ล่ะ เห็นมาจ้าเขาหอนๆอายห่วยอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยฮ้อนนี่ มาเด้อจ้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาแดกคือตาสีกดีแท้จ้านี่ อืม ปิ้งดอกผักขั้นจองไหมจ้านี่ สีกปลาแดกกันนะพ่อแม่พี่น้อง มันจ้าปลาแดกตอน ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะผู้ใดบ่กินดิบจ้า ผู้ใดบ่กินปลาแดก มันไม่ฝากขึ้นไป
เอา โอ้บ่ปิดซิปให้กูแล้วว่ะ
สมหม้อไหมจาน
เก็บมันดูเทิงๆน่ะ
สมหม้อข้าข้อพี่อาย มาไหมกะ สีกปลาแดกน้ำแม่บัง
บัว
ให้มาสีกเป็นตัว
หนาวอ่ะ
นุ่งเสื้อกันยาวไป สีกตอนปลาแดกกันพ่อแม่พี่น้อง บ่สีกก็บ่แซ่บจ้ะนี่ เด็กน้อยกำลังพากันเอาควายออกคอกจ้ะ มันไปเลี้ยงควาย มื้อนี้ก็เริ่มหนาวแล้วพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาหนาวแล้วเด้อค่ะ เข้ากันเข้ากันจ้าแจ่วปลาแดกกับบักถั่วแห่ หาปลาแดกสีกกันพ่อแม่พี่น้อง บ่สีกก็บ่แซ่บ อืม ปลาแดกกระโดดออกถ้วย <coughs> แซ่บแซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กินกับบ่จากอิ่มเป็นที่จานเขาก็เป็น บองปลาแดกไหมคะพ่อแม่พี่น้อง กินกับบ่จากอิ่มเป็น แซ่บแห้ง เห็นแต่ผู้เฒ่าว่ากินหยังก็บ่แล้วคือปลาแดกเด้แม่นอีหลีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ ว่ากูมาสิเฮ็ดอีสวย เหยียบมันเลยอาจารย์ กูเหยียบแล้วมึงเฮ็ดได้ติ เหยียบอี เรียนมาไกล
ไปเลี้ยงใส่เด็กๆ เอาขามไปทางพุ่นก้า ให้เล็มหญ้าอยู่กุแท้พุ่นหญ้าหวายเกลือพุ่น ว่าสิอิ่มคำใดกันอิ่มบ่ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บคักกับปลาแดก ผักกันหลายๆ สิอิ่มคำใดก็อิ่มบ่ได้จ้ะมันแซ่บคัก กินข้าวง่ายแล้วก็สิได้พากันไปตัดอ้อยจ้ะ พ่อบ้านขึ้นไปไฮ่ท่านได้มาอยู่จ้ะ วันนี้วันเสาร์ก็สิพาเด็กน้อยปลูกอ้อยคือเก่าล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เข้ากันดีครับ จ้า จำปลาแดก แซ่บผักแซ่บแน่จ้า โอ้กินไปกินมากก็อิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องว่าอิ่มคำใดก็อิ่มบ่ได้จ้าแซ่บ <coughs> แซ่บอีหลีที่ค่ะบองปลาแดก ตำเป็นโตไหมจ้าสีกวกๆแม่พ่อแม่พี่น้อง วันนี้พวกเขากินข้าวแล้วก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ดิค่ะ จ้าคลิปนี้พวกเขาขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะพวกเขาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเพื่อเป็นการให้เขามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆจ้า เขาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อจ้า เขาขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำค่ะ มื้อนี้พวกเขาก็ได้กล่าวว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย